ถึงแล้วครับนี่ครับป๋าซอพามา
ครับผมเดอะแก๊งอยู่ไหนนะเดอะแก๊งอยู่ไหนพี่
ซอพามาเที่ยวเอ้ยเดี๋ยวแก๊งอยู่ข้างหน้านี่
เดอะแก๊งเลี้ยวเหรอ
ครับป๋าซอพามาเที่ยวครับ
นี่นี่ตรงนี้ อ๋อครับครับ ทางไหนวะ เสียบเข้าไปก่อนแล้วกัน
เอออันนี้มันเสียบแบบนี้เลยเนาะ
โอเค
อันนี้มันมีอีกใบนึงนะพี่
เออ คนละอันพี่ลุงเผื่
ได้ครับ
อลง
โอ้ปวดท้องก่อน ขอเข้าห้องน้ำก่อนเด้อ ปวดท้องจริง
เบาๆนะ
เบาๆนะใจเย็น โอ้ย
ให้คน
มีที่ชั่งน้ำหนักด้วย
โอ้ไม่กล้าช่างเลยพี่แบงค์
อ้าว
ฮะ
อ้าวอ้าว
ครับถึงที่พักแล้วครับมา
ใครเรียก
จะ โอ้ยมาใจกันได้ไงเนี่ย
เปิดแล้ว เรียบร้อย
เกิดกำลังอาบน้ำอยู่เว้ยว้าวสวัสดีพี่กินเรียบร้อยนะ พี่แบงค์มันทะลุกันได้ใช่ไหม
ห้องน้ำ
ห้องน้ำทะลุห้องน้ำเหมือนทะลุ
อ๋อ ผมก็เดินไปเปิด
ตอนแรกตกใจนึกว่าห้องน้ำทะลุตรงนี้มันเป็นตู้
มันเป็นโต้มันโต้
ให้เวลาพี่ลุง3 นาที เพราะว่าผมไม่ไหวแล้ว ครับ ที่พัก
แหลมชมวิวเหรอ เปิด
เสียซอพี่ มันอาจจะรวมกันอยู่หรือเปล่าพี่ ถึงที่พักแล้วครับ
จริงเหรอ
เอ้ยพี่มาได้ไงเนี่ย
โอ้โหสุดยอดเลย พี่ลุงอ่ะ
64นานมากโอ
ว่าแล้ว
้